สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการสร้างนะครับที่เป็นตัวแบบฝึกนะฮะเป็นแบบแอนิเมชันใน PowerPoint นะครับ เราสามารถที่จะเปิดแบบนี้นะครับ เป็นการเฉลยได้นะครับ วิธีการนะครับ ผมจะขออนุญาตสร้างสไลด์ใหม่นะครับ แล้วเราก็พิมพ์นะครับ หรือจัดวางออกแบบสไลด์นะครับ ที่เป็นโจทย์ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ผมขออนุญาต Copy นะครับ เพื่อความรวดเร็วแล้วก็กระชับเวลานะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็เป็น text box นะครับ ซึ่งสามารถที่จะแทรกนะฮะแล้วก็เลือกกล่องข้อความตรงนี้ได้นะฮะ จากนั้นครับเราก็สร้างกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ไปที่เมนูแทรกนะฮะรูปร่างรูปทรงนะครับ ไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบโค้งมนนะครับ หรือสี่เหลี่ยมปกติอันนี้แล้วแต่ นะครับ จะเลือกใช้ได้เลย นะครับอ่ะเช่นเคยครับ ผมขออนุญาต Copy นะครับ เพื่อความกระชับเวลา ปึ๊บ อ่ะทีนี้ครับ จุดสำคัญเราอยู่ที่ตัว Animation หรือภาพเคลื่อนไหวนะฮะ ให้เรามาที่เมนูภาพเคลื่อนไหวครับ คลิกที่วัตถุก่อนนะฮะ จากนั้นให้เลือกการออกตรงนี้นะครับ การออก เป็นคลี่นะครับ อ่าเราสังเกตเห็นว่ามันเลื่อนขึ้นนะครับ เรามากำหนดทิศทางให้มันครับ ไปที่ตัวเลือก Effect นะครับ เราอยากให้มันคลี่ออกไปทางไหนนะครับ เลือกได้หมดเลย อ่า แบบนี้นะครับ ตั้งเวลาได้นะครับ จะให้ มันยาวนานเท่าไหร่นะครับ เราก็ทำซ้ำนะครับ ในทุกๆอันนะครับ เรียงตามลำดับทีละข้อไปเลยนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสามารถสไลด์โชว์นะครับ เราก็ กดทีละอันแบบนี้ได้ นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการนำแอนิเมชันใน PowerPoint มาประยุกต์ใช้นะครับ กับการสร้าง การบ้านแบบฝึกหัดนะครับ ทบทวนในชั้นเรียนได้เลยนะครับ เป็น ให้ผู้เรียนเนี่ยมีความสนุกมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับ สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ในโจทย์หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ อาจจะเป็นเติมคำก็ได้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ กับการนำไปประยุกต์ใช้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับผม สวัสดีครับ